สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาติดตามรายงานข่าวกับประวัติวันนี้เลยนะครับ ท่านผู้ชมครับผู้สื่อข่าวจะพาท่านผู้ชมมาที่วัดแสนสำราญบ้านดงแสนแก้วอำเภอชนุมานจังหวัดอำนาจเจริญครับนี่ก็มีเจ้าภาพครับเจ้าภาพศรัทธาครับตระกูลผาชัน นำโดยคุณพ่ออุดร คุณประยง คุณวงเดือน คุณพานุวัฒน์คุณณรงค์คุณรัตภูมิ ครับ ผาชันนะครับ และครับผู้วิจิตรศรัทธาอีกครับคุณอมรรัตน์คำแก่น คุณดวงเดือนโสศรีภาวีนี่ครับเป็นเจ้าภาพศรัทธานะครับ บริจาคเงินสร้างกุฏินี่และประชาชนในชุมชนด้วยนะครับครับมาร่วมด้วยครับอยากได้บุญมาบริจาคเงินสร้างกุฏิครับกุฏิให้พระสงฆ์ถวายพระสงฆ์วัดแสนสำราญนะครับ ครับในวันที่ 20 กรกฎาคม 2566 ครับนี่ครับก็ยังนะครับเลี้ยงพระเพลก็ยัง ครับคุณประยงครับคุณวงเดือนยังได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าก็ได้มาสร้างครับองค์พญานาคราชแล้วก็ครับหอ หลวงปู่เจ้าอาวาสด้วย แล้วก็ครับยัง สร้างพระด้วยยังปักกฐินจองกฐินครับไปปี 2566 ครับมีหมอลำชื่อดังด้วยนะครับ <laughs> จะมางานสมโภชกฐินเนี่ยในปีนี้นะครับท่านผู้ชมครับนี่ก็โปรดติดตามนะครับนี่ครับเจ้าภาพเจ้าศรัทธาวัดแสนสำราญครับท่านผู้ชมครับก็ มีโอกาสครับท่านผู้ชมก็มาชมนะครับ